นอกจาก power bank จะแข่งกันมีสายชาร์จ เดี๋ยวนี้หัวชาร์จก็มีให้ หัวชาร์จเร็ว Ugreen หกสิบห้า วัตต์ที่ชาร์จพร้อมกันได้ สาม อุปกรณ์ มีสาย built-in มาให้แบบ Type C ครับ ที่ยืดออกมาได้ยาวถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร สะดวกไม่ต้องพกสายเสียบชาร์จได้เลย สาย built-in หกสิบ วัตต์ชาร์จ Samsung รองรับการชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ กระตุกทีหนึ่งเพื่อเก็บ แค่นี้ครับ ไม่ต้องกลัวหาสายไม่เจอ และมี สอง พอร์ต Type C กับ Type A ทำให้เสียบชาร์จพร้อมกันได้ถึง สาม อุปกรณ์ แต่ละพอร์ตจะจ่ายไฟไม่เท่ากันนะครับ รวมถึงเวลาชาร์จพร้อมกันเนี่ย จะแชร์ไฟกันไปตามรูปที่ขึ้นเลยครับ เอาง่ายๆคือเวลาชาร์จพร้อมกัน สาม อุปกรณ์ สาย Built-in จะชาร์จเร็วที่สุด อันนี้ก็เลือกเสียบเลือกใช้กันตามความเหมาะสม เป็นเทคโนโลยี GaN จัดการความร้อนได้ดี และมีระบบความปลอดภัย เช่น ป้องกันไฟเกิน ไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟเกิน และอื่นๆ รวมถึง แปด ระบบปลอดภัยหายห่วง เป็นขาแบนนะครับ พับเก็บได้เรียบแบบนี้พกพาสะดวก เหมาะกับคนที่มีอุปกรณ์สัก สองสาม อุปกรณ์ไม่ต้องพกหัวชาร์จหลายอันครับ พกตัวนี้ตัวเดียวจบครับ มีหลายแบบให้เลือกตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์ จัดได้เลย